มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วันนี้มาอีกแล้ว โอ้ย มาทัน วันนี้มาทันครับ มาทันแล้ววันนี้ เริ่มแล้ว ขึ้นบ้านแล้ว มันจะลองครับ ไม่ใช่ลองน้ำตาครับ ลองน้ำฝน กินลำไรกันครับ ลำไร ดูฝนตกด้วย ตกแล้วลงทุกทีอะ แน่นอนจริงๆ ดูสถานการณ์ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไม่ขี้ตั๋วมดเท็จ กำลังเริ่มเลย สังเกตนะครับ สังเกตยอดไม้นะครับ นี่อยู่กลางบ้านนะครับ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ ณ ขณะนี้นะครับ